สวัสดีครับท่านผู้ชม พามาดูทีมงานพัสกรไม่ถึงมาดูครับเพราะว่าวันนี้มาหกคันนะครับมาเยอะ ฟ้าเปิดนะครับลุมได้ลุมเลยนะครับหกคัน อีกสามคันจอดอยู่บ้านนะครับไม่มีคนขับ ถ้ามีคนขับก็น่าจะมาหมดนะ เก้าคัน สามสิบกว่าไร่นะครับ เอ้ยทำไมต้องยกตู้มาวะ โยยกตู้มาอ๋อ ดันข้าวออกแล้ว ข้าวไปตัน กระเพาะแทงกระเพาะมันแทงกลางข้าวมันตันเดี๋ยวข้าวมันล้นเลย ไปขึ้นข้างบนครับท่านผู้ชม วันนี้น่าจะได้ดูมุมสูงกันแบบ แบบแบบว่าจบคลิปเลยนะครับเพราะว่าที่แฉะ ที่มีน้ำนะครับนาพื้นนามีน้ำ ไปดูภาพมุมสูงมุมสูงน่าจะสวยอยู่นะท่านผู้ชม สวัสดีครับพี่ ข้าไปพวกเลยพี่ ไปพวกหน้าเลยอ่ะโอ้สดเกินฮะ เหรอโอ้ โอ้สุดยอดเลยครับดูดิผู้ชม โอ้ขาโหดครับนี่ขาโหดเลย ขับหลายคันเนี่ยเหรอ ฮะขับหลายคันเนี่ย ประจำคันไหนแน่เนี่ย
อันไหนได้หมดอ่ะ
ฮะ
อันไหนได้หมดอ่ะ
เหรอ มั่วไปเลยนะ
ได้เลย
โอ้ครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยเกี่ยวไม่ได้แบบว่า เกี่ยวยากมากครับท่านผู้ชมนาแปลงนี้เป็นนาดินเหนียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างพูนะ ข้างล่างพูป่ะ ไม่ไม่ไม่พูแล้วใช่ไหม หายแล้ว สบายเลย
หมดแล้วล่างหมดแล้ว ข้าวเกี่ยวไปหมดแล้ว
อ่ะดูภาพมุมสูง อีกคนละอุ้มหมดไหมหมดแล้วมั้งเหรอ หวานเจี๊ยบเลยครับท่านผู้ชม ข้าวตั้งหมดเลยครับไม่มีล้มเลย โอ้ข้าว ค่อนข้างจะดีด้วยครับข้าวเม็ดเต็งๆเลย โอ้ พี่ก็สุดเกินอ่ามีแมสปิดหน่อยก็ได้ดี อย่างน้อยมีแมสปิดจมูกก็ยังดีไม่ไม่มีอะไรเลย โอ้ ดันเลยดันเลย เอาแบบ ติดติดขอบสนามเลยครับท่านผู้ชมมาดิ แต่กินเยอะเกิน โอ้นิ่มเหมือนกันนี่หว่า นิ่มนะ อ่ะ นิ่มดิ โซ่ใหม่อ่ะ
เออท่อเก่าแล้วก็แตกจะหมดแล้ว
เออเออมันนิ่มดี
อยู่ที่คนขับ
เออหอมอยู่ที่คนขับไปแล้ว ข้าวอะไรดีข้าวเม็ดเต่งๆเลย เออเออ เอาละครับ ขาจี้นะครับ ขาจี้กัดตูดแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยคนนี้ขาดันเลยครับ ยอมเลยผมนี่ยอมเลยคนนี้ ดีนะครับท่านผู้ชมยังล้มไม่เยอะนะครับ เมื่อก่อนในนานี่ รถเกี่ยวเนี่ยมาคันเดียวไม่ได้นะครับ เกี่ยวไปดึงไปครับนาแปลงนี้เป็นเฉพาะอันนี้อันเดียวนะครับเมื่อก่อนโอ้ยมีปลาโยปลา ปลาช่อนเห็นหรอ ปลา เนี่ย ปลาช่อนเอาเอา เออ ไว้ดิ ไม่ไงอ่ะเอาเอา ไปดิลงมายาวดิ โอ้ได้ โอ้ถ้ามีสองตัวก็ได้หม้อหนึ่งแล้วว่ะ เอา เดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ได้แกงส้มเลยนะเนี่ย นี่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  โอ้ อ้วนด้วยอ่ะ เอาเลยเลย ต้มยำ โอ้ย เดี๋ยวมันต้องมีคู่มัน ต้องมีคู่มันเนาะ ต้องมีคู่มัน ก็ค่อยยังชั่วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ฟ้าเปิดนะ ช่วงบ่ายนี่อากาศดีนะครับ ใครมีเวลาเกี่ยวได้ก็เกี่ยวเลยนะครับเพราะว่าพายุเข้านะครับช่วงนี้ เสร็จไปอีกหนึ่งเจ้าครับท่านผู้ชมเหลืออีกหนึ่งเจ้า แล้วก็จอดรอรถข้าวครับ นะครับรถเกี่ยวเยอะก็รถข้าวก็ไม่ทันนะ เอารอชั่วโมงแล้วก็เกี่ยวได้หลายไร่เลยครับ รถเกี่ยวห้าหกคันนี่ได้เยอะเลยเกี่ยวได้เยอะเลยล่ะ อ๋อกี่น้ำมัน เจ้านี้น่าจะมีสองอันนะครับนายาวนะ ยาวใหญ่เลย นาตรงนี้นาค่อนข้างโตนะครับ ถ้าทำนาเล็กแล้วรถมันเลี้ยวบ่อยนะครับทำให้นามันผุนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ ทีมงานนี่เขา แบบทำงานเป็นแบบ เป็นแบบว่าแยกกันทำนะคนขับเทรลเลอร์ก็ขับเลย พนักงานขับเทรลเลอร์ก็ขับไปคนขับรถเกี่ยวก็ ขับรถเกี่ยวครับ ก็ แยกงานกันอย่างชัดเจนนะครับ เทรลเลอร์นะเตะช่วยนั่งสบายนะขับเทรลเลอร์ <laughs> วันละห้าร้อยหวานเจี๊ยบเลยท่านผู้ชม ก็ทำแบบนี้ก็ดีรถไม่โทรมนะขับคันใครคันมันไปเลยครับ ดูแลกันดูแลกันเองครับ รถเกี่ยวก็คันใครคันมันครับ ทำไรอ่ะ เป็นไร ฮะ ปวดขี้ เอา
โอ้ บอกเขาก่อนไปทำอะไรไป
ขี้ไหน
เอาบวกนิ้วเลยนะ
<laughs> ล้างมา คนขับปวดคนขับขี้แตก <laughs> เอาเอา แก้ขัดกันแก้ไขกันไปก่อนครับ ขับได้ทุกคนนะท่านผู้ชม คนขับรถเทรลเลอร์ก็มาขับรถเกี่ยวได้คนขับรถเกี่ยวก็ไปขับเทรลเลอร์ได้นะครับ เปลี่ยนกันได้หมดนะครับ พื้นฐานก็ ขับรถเกี่ยวเป็นเกือบทุกคนนะครับ อีกสามอุ้มนี่ น่าจะหมดพอดีนะท่านผู้ชม นาสิบสิบหกสิบเจ็ดไร่ เต็มไปแล้วนะสามอุ้มมูลมูล จอดรอรถข้าวอยู่ ก็ พรุ่งนี้ ก็น่าจะรถเกี่ยวเจ้าเดียวกันครับ หมดเลย ของทีมงานพัสกรหมดเลยทีมงานพัสกรได้เกี่ยวหมดทุ่งเลยนะครับมีอยู่เจ้าเดียวครับที่ไม่ได้เกี่ยว เหลืออีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม เริ่มจะช่วยกันอัดนะ โอ้คันหนึ่งเกือบสามตันนะ นี่อัดไม่ได้แล้วมูลหมดแล้วเนี่ย จะเก็บจนได้เรื่องหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาไปหมดหรือเปล่าท่านผู้ชม ทั้งหมดหกอุ้มนะครับไม่รู้ว่ารถข้าวจะเอาไปหมดหรือเปล่าจะเอาไปแค่ห้าอุ้มหรือเปล่า
ใจเย็นๆพี่ต้องรีบรีบไปไหนกันวะ ค่อยๆ มันไม่ถึง
ถึงไหม ถึงอยู่นะคันนี้ ถึงเปล่า
ถึงมันจะถึงข้างเดียวเลย
ข้าวดีเลยครับท่านผู้ชมข้าวไร่กดเกวียนนะครับ
ไม่หมดมันก็ต้องหมดนะ
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ